สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสุขภาละวันนี้กับครูโบนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนเป็นเด็ก ครอบครัว เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ครูโบจะมีสื่อวิดีโอให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าวิดีโอนี้สื่อถึงอะไรไปดูกันเลย
หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้ พ่อที่ไม่เป็นใบ้ พ่อที่เหมือนคนอื่น พ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอก พ่อที่พูดได้ แล้วก็เข้าใจหนูได้
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ
บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด
วิดีโอนี้จะสื่อให้ถึงความรักความผูกพันที่คุณพ่อมีให้กับเรานะคะ มาดูเลยว่าเราจะปฏิบัติตนให้ดีกับครอบครัวยังไงนะคะ เราจะไม่เป็นเด็กเกเรเหมือนเด็กในวิดีโอนี้แน่นอนนะคะ การทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขและมีความรักความผูกพันกันนั้น เราต้องปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัว ไม่ดื้อรั้น ไม่ก้าวร้าวนะคะ และต้องไม่พูดโกหก สอง มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม เช่นพูดจาไพเราะนะคะ ก้มศีรษะเมื่อผ่านผู้ใหญ่นะคะ ไหว้ไปลามาไหว้นะคะ สวัสดีผู้ปกครองก่อนไปโรงเรียนหลังกลับจากโรงเรียนหรือเวลาที่ผู้ปกครองไปทำงานนะคะ ไปแล้วกลับมาเราก็ต้องสวัสดีด้วยนะคะ สามนะคะ ขยันและตั้งใจเรียนนี่คือหน้าที่หลักของเราเลย สี่ รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้ครบห้าหมู่ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ตนเองมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย และไม่ทำให้ผู้ปกครองต้องเกิดความไม่สบายใจนะคะ ที่สำคัญการตั้งใจเรียนหนังสือจะทำให้ผู้ปกครองภาคภูมิใจในตัวเรานะคะ ห้า ช่วยเหลืองานต่างๆที่เราจะสามารถทำได้ เช่น กวาดบ้านล้างจานหรือเลี้ยงน้องนะคะ หก ไม่กระทำสิ่งผิดที่เป็นอันตรายถึงกับชีวิตหรือผิดกฎหมายนะคะ ไม่ประพฤติเกเร ไม่ลักขโมย ไม่ทดลองของเสพติดนะคะ สุดท้ายนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขเกิดจากความรักความผูกพันและความสามัคคีกันในครอบครัว การทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องและเป็นเด็กดีจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวมีความสุขและตัวเราก็มีความสุขด้วยนะคะ อ่า โยคะวันนี้นะคะ ในส่วนของพละจะเป็นท่าไม้กระดานเด็กๆฝึกทำตามรูปแบบนี้เลยนะคะ ตามรูปแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในชั่วโมงนะ ส่วนการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมครอบครัวหรรษา ให้นักเรียนวาดภาพการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วบันทึกข้อมูลดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมของครอบครัวคืออะไรนะคะ สอง สมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างนะคะ ที่เด็กๆวาดรูปมา ความรู้สึกหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมของครอบครัวมีเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมครอบครัวคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ เด็กๆจะตอบเหมือนคุณครูก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปภาพที่วาดนะคะ เด็กๆวาดแล้วก็เขียนคำตอบตามนี้หรือจะตามตัวอย่างหรือตามความรู้สึกของเราเองก็ได้นะคะ ท้ายนะคะครูมีเพลงเกี่ยวกับครอบครัวเด็กดี เด็กๆฝึกร้องแล้วก็ไปทำงานส่งครูได้เลย เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ
นิทานสอนใจ
ไปแล้วค่ะเด็กๆ
เรื่อง ครอบครัวเด็กดี
นิทานสอนใจ เรื่อง ครอบครัวเด็กดี
ณ บ้านแสนสุข เด็กดีทำอะไรกันอยู่น้า
ณบ้านแสนสุข เด็กดีทำอะไรกันอยู่น้า
น้องเบ้นกับน้องพีช่วยคุณพ่อเตรียมอาหารเช้า
น้องเบนกับน้องพี ช่วยคุณพ่อเตรียมอาหารเช้า
ว้าว น่ากินจังเลยครับพ่อ
ว้าว น่ากินจังเลยครับพ่อ
น้องปอนช่วยนวดให้คุณแม
ช่ว่ยนวดให้คุณแม่
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
น้องเบ้นช่วยคุณตาข้ามถนน
ข้ามถนน
คุณตาระวังนะครับ
คุณตา ระวังนะคะ
น้องเซฟช่วยนวดฝ่าเท้าให้คุณยาย
น้องเซฟช่วยนวดฝ่าเท้าให้คุณยาย
สบายไหมครับคุณยาย
โอ้ดีจ้ะหลานดี
โอ้ดีจ้ะหลานดี เด็กดีของครอบครัว
ครอบครัว พวกหนู
พวกหนู
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้